ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ความคืบหน้าล่าสุดก็ จากการ ตรวจเก็บวัตถุพยานนะครับที่ได้บริเวณลำน้ำใกล้จุดเกิดเหตุนะ ก็ได้หมวกกันน็อกได้ สิ่งของที่คนร้ายได้ไป ใช้ในการกระทำผิดก็เป็นพวกค้อนเป็นกระเป๋าสะพาย นะครับ รวมไปถึงจากการ ยึดรถ ที่ใช้ในการก่อเหตุและรถที่ช่วยในการหลบหนีเนี่ย รวม2คัน ก็พอที่จะระบุ ผู้กระทำความผิดได้ จำนวน3คนนะครับ รายละเอียดขอให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเขารวบรวมหลักฐานเพื่อ เสนอศาลขอออกหมายจับก่อนแล้วเราถึงจะค่อยเปิดเผยให้ได้ว่าเป็นผู้ใดนะครับ
เรื่องของการออกหมายจับนี่คาดว่าภายในวันนี้น่าจะออกแล้วเหรอครับหรือว่า
ก็ภายใน2วัน
2 วัน
น่าจะออกได้ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรวบรวม ข้อมูลแล้วก็เพื่อนำเสนอต่อศาล
ครับ